อยู่กับอ่า krien channel ในเกม Zombie Age สาม part สองครับ เอ้ย part หนึ่งดิ พอ อี พี แรกเป็น อี พี ศูนย์ ก็ใน อี พี ศูนย์ นี้ได้มีเทคนิคผิดพลาดนิดหน่อย คือเสียงกระตุกก็ขออภัยก่อนละกัน โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นในด่านอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะ ก็เริ่มจากหมุนคาสิโนก่อนเลย โอเค จะได้อะไรโอเค อ้าว ปลดล็อกตัวใหม่ครับ โอเค ปลดล็อกเรียบร้อยครับผม ผมจะใช้ตัวนี้เล่นเลยแล้วกันนะฮะ เวลหนึ่งด้วย โอ้โห เพิ่งปลดล็อกนะครับผม ถือว่าโชคดีนะทีเดียวเลย ก็ วันนี้เราจะมาเล่นในโหมดของโหมดยากๆปานกลางสิบสี่ โอเค พร้อมเล่นแล้วครับ ก็จะเป็นไงก็รอดูกันนะครับก็จากครั้งที่แล้วที่ที่ก็ต่อจากครั้งนี้เลยก็คือครั้งที่แล้วผมผมได้เล่นไปผ่านเล่นให้ท่านผู้ชมดูไปพักหนึ่งนะครับผมโอเคมาต่อกันในด่านนี้เลยนะครับผมโอเคเริ่มจากยิงก่อนเลยนะครับ ต้องระวังตัวหลังด้วยนะฮะนี่ครับมันจะชอบชอบมาเข้าข้างหลังอย่างนี้ครับต้องค่อยระวังนิดนึงนะฮะโอเคตัวนี้ผมเพิ่งปลดล็อกได้เป็นฮอคอายนะฮะก็จะอยู่ในมาเวลนะครับก็ในนี้ก็มีฮีโร่หลาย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 ตัวนะฮะให้เลือกกัน ถ้าตัวโหดสุดก็จะเป็นแต่ในชื่อของในเกมนี้มันจะเรียกว่าคาวซึ่งแปลว่าตัวตลกนะฮะก็สอนศัพท์ไปนิดนึงแต่หลายๆคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วแหละโอ้ยโดนกัดเยอะเหลือเกินต้องใช้ลูกซองครับอย่างนี้เคลียร์ไม่ไหวโอเคยิงเรียบร้อยยิงอีกต้องรอให้ระเบิดให้ได้ครับเรียบร้อยครับโอเคมาถึงตรงนี้ผมปืนกลก่อนเลยแล้วกันครับเพราะข้างหลังรู้สึกจะมาเยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆจะให้เพื่อนเราจัดการนะฮะก็นี่ครับอ๋ออาวุธอาวุธติดตัวคนนี้จะเป็นอ่าจอบนะครับเอามาฟันกันเลยทีเดียวโอ้ยก็ต้องแบบช่วยกันหน่อยฮะโอเค ก็ใกล้คาดว่าก็ใกล้น่าจะจบภารกิจเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยว วันนี้จะ มานะฮะ เป็น อี พี แรก ก็ไม่มีอะไรมากครับ แต่รู้สึกว่าซอมบี้เริ่ม hardcore ขึ้นเรื่อยๆ จะเริ่มมาโหดขึ้นเรื่อยๆ คือต้องใจเย็นๆนะครับ เล่นเกมนี้ โอเค ตอนนี้ถ้าเกิด ถ้าเกิดเสียงกระตุกก็ต้องขออภัยนะฮะ อาจจะเป็นเพราะเน็ตอินเทอร์เน็ตผมหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ โอเค ไปขอใช้พวกฟาดก่อน จังหวะนี้เรียบร้อยขึ้นฮอ โอเคครับ ผ่านภารกิจนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม โอเค ก็ เก้าสิบเจ็ด นะครับผม เรียบร้อยครับ สิ้นสุดภารกิจครับ อ่า อ๋อได้มาครับ ได้ น่าจะได้นะฮะ อ๋อ ยังไม่ได้ โอเค ได้เป็น สามสิบเก้า โฆษณาขึ้น โอเค ก็เดี๋ยวผมจะมาหมุนคาสิโนก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อจะได้ของดีๆ รู้สึกว่า น่าจะดีครับผม ได้กล่องกระสุนมาเพิ่มครับ ถือว่าเป็นโชคดีนะฮะ ก็บรรลุแล้วครับ ผมปลดล็อก achievement ละ อ่า หาก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้เจอแล้วครับผม ได้มาห้าแบงค์ครับ ตอนนี้ผมมีแบงค์สี่สิบสี่แบงค์ครับ ซึ่งจะเอาไปซื้ออาวุธ ต่อเมื่อเราเวลเยอะๆนะฮะ เดี๋ยวก็จะมาเล่นภารกิจนี้เลยครับ อ่า ภารกิจที่ยี่สิบสามจำนวน โอเค ชื่อภารกิจนี้ฮะ อ่า จะโชว์ลุยเดี่ยวให้ดูก่อนกัน เดี๋ยวจะหาว่ากากใช้ ใช้แต่ผู้ผู้เล่นสำรอง มา เริ่มกันเลย โอเค มาพร้อมกับฮอกอายนะฮะ แล้วก็มาแล้วครับ ตัวแรก อ้าว อ๋อ ตัวแรก แบตจะหมดนะฮะ ยิงเรียบร้อย ต้องใช้ลูกซองอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค เรียบร้อยครับผม ก็ถามว่าไปไหนมา อ๋อ อัดแบตนะฮะ โอ้ย โดนกัดเยอะแล้ว โอ้ ตัวนี้ damage แรงด้วย โอ้โห ผมว่าผมน่าจะ น่าจะไม่รอดนะใช่ครับ ไม่รอดจริงๆด้วยครับ อื้อหือ ต้องเสียแบงค์นะฮะ ถึงจะชุบชีวิตจะไม่ยอมเสีย แต่ผมจะมาเล่นใหม่ในตาต่อ โดยใช้ผู้เล่นสำรอง ต้องบอกเลยฮะ เกมนี้ไม่ใช้ผู้เล่นสำรองไม่ได้ฮะ ไม่นั้นอยู่ยากครับ โอเค ติดตั้งก่อนแล้วกัน จะเลือกเป็น Nick Fury แล้วกัน มา จะดูก่อนว่าโหดหรือเปล่า โอเค เริ่มเลยครับ สำหรับใน อี พี นี้ก็จะเล่นกันสองภารกิจ ถ้าจบภารกิจนี้ก็จะขอจบคลิปเลยนะครับ ลูกซองที่ผมใช้นี่ก็ damage แรงแรงมากครับ แต่กระสุนน้อย ต้องพยายาม save กระสุนหน่อยฮะ ต้องล่อ กระตุก ขออภัย ขออภัยด้วยครับ เมื่อกี้เกิดการกระตุกเล็กน้อยฮะ โอเค อ่า ต้องใช้ลูกซองละ เอ้ย เปลี่ยนเป็นปืนปล้นก็กลก่อนแล้วกัน โอเค ลูกซองครับ ใช้ลูกซอง อ่า ก็ โอ้ ซอมบี้มา เอ๊ะ กระตุกอีกแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าเกิดเพราะอะไร เออ โอเค ใช้ลูกซอง ตอนนี้เลือดผม ผม อ่า มีเลือด สามร้อยสิบเก้า นะครับ ถ้าเป็นตามเมื่อกี้ผมก็คงมองไปแล้วครับ อ่า เรียบร้อยครับ ค่า double นะครับผม ก็ ข้างหลังก็จัดการกันอยู่ครับผม โอเค ยิงไป เอ๊ะ กระตุกอีกแล้ว ขออภัยนะฮะที่กระตุกครับ ทำไมกระตุกบ่อยเหลือเกิน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย จะตาย โอ๊ยโอ๊ย อื้อหือ กระตุกทีนี่จะตายที เอ๊ะ ระเบิดเรียบร้อย เมื่อไหร่จะผ่านภารกิจ อ่า ผ่านแล้วครับผม ก็รอดูกัน เอ โอเคครับ ก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับภารกิจนี้ โอเค เหลือเลือด หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ ซึ่งเกิดจากการกระตุกของเกม ทำให้ อ่า โดนกัดยังไม่รู้ตัว ก็บรรลุเป้าหมายแล้วครับผม เคมไปก่อนเลย มีเงินตอนนี้ก็เป็นเหรียญหนึ่งหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะฮะ เดี๋ยวจะมาหมุนคาสิโนกันรอบหนึ่งฮะ แล้วก็จะปิดคลิปเลยนะครับผม ก็ โอเคครับสำหรับ อี พี แรก ของเกมนี้ก็ ผ่านไปด้วยดีนะครับผม อาจจะมีภาพกระตุกบ้างก็ขออภัยนะที่นี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับผม ติชมได้ครับผม ด่าก็ได้เลยถ้าเกิดใครไม่ชอบด่าได้เลย ผมจะเอาคำด่าคำชมทั้งหมดของท่านผู้ชมมาปรับปรุงนะครับ ให้ดีขึ้นภายภาคหน้า ก็ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว ครับ ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ